สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่องคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมในงวดประจำวันที่ ห้า หลุดไปนะครับผม ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ เจ็ด เลขเด่นในตารางนะจะมี ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ แปด สอง นะครับผมแอดมินจะให้อยู่ที่ ศูนย์ วิ่งรูด หนึ่ง แล้วก็ แปด ศูนย์ มี ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด และก็ ศูนย์ แปดสำหรับ หนึ่ง นะครับผมมี หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็ หนึ่ง เจ็ด สำหรับ แปด นะครับผม แปด มี แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า และก็ แปด หก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ แล้วก็ แปด แปด สำหรับ สาม ตัวนะครับผม แอดมินก็จะจับในตารางนะครับเป็น สี่ ห้า สอง นะครับผมเจ็ด ศูนย์ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด แปด สอง ห้า แปด สาม และก็ หนึ่ง ศูนย์ แปด แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดมินให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับผมวิ่งรูดหนึ่งกับแปด ศูนย์มีศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ ห้า สำหรับหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ แล้วก็หนึ่ง ห้า สำหรับแปดนะผมมีแปด สาม แปด สี่ แล้วก็แปด หก เบิ้ลหนึ่ง หนึ่ง แปด แปด สำหรับสามตัวนะครับผมศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง สี่ ห้า แปด สาม นะครับผม แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ แปด นะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ